สวัสดีครับ วันนี้ ลุงเดชก็จะได้นำ หนังสือพระไตรปิฎก เรื่องกรรมนะครับ พุทธวจนะ จะได้นำมาอ่านให้ พวกเรา ซึ่ง ใฝ่ในธรรมนะครับ ของคำพระพุทธเจ้าได้ฟังกัน วันนี้จะนำพระสูตรเรื่องกรรมสี่อย่าง มาอ่าน ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ กรรมสี่อย่างนะครับ แบ่งตามการกระทำและผลที่ได้รับ ภิกษุทั้งหลาย กรรมสี่อย่างเหล่านี้ เรากระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้รู้ทั่วกัน กรรมสี่อย่างอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำมีก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมขาวมีวิบากขาวก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็มีอยู่ กรรมสี่อย่างนะครับ ภิกษุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมทำความปรุงแต่งทางกาย อันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางวาจา อันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางใจ อันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาทำความปรุงแต่งทั้งสามดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกอันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายอันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ย่อมถูกต้องเขาซึ่งเป็นผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่เป็นไปด้วยความเบียดเบียน ถูกต้องแล้วย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปด้วยความเบียดเบียน อันเป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกสัตว์นรก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมดำ มีวิบากดำ กรรมดำมีวิบากดำก็ ดังเช่นพวกสัตว์นรกนะครับ ภิกษุทั้งหลายกรรมขาวมีวิบากขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมทำความปรุงแต่งทางกาย อันไม่เป็นไป กับด้วยความเบียดเบียนย่อมทำความปรุงแต่งทางวาจา อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนย่อมทำความปรุงแต่งทางใจ อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาทำความปรุงแต่งทั้งสามดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความ อันไม่เป็นไปกับด้วยความไม่เบียดเบียนผัสสะทั้งหลาย ที่ไม่เป็นไปกับด้วยความไม่เบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงโลกอันไม่เป็นไปด้วยความไม่เบียดเบียน เขาอันผัสสะที่ไม่เป็นไปกับด้วยความ เบียดเบียนถูกต้องแล้วย่อมเสวยเวทนาที่ไม่เป็นไป กับด้วยความเบียดเบียนอันเป็นสุขโดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกเทพ สุภกิณหา ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมขาวมีวิบากขาว วิบากขาวก็เสวยสุขส่วนเดียวเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลายกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมทำความปรุงแต่งทางกาย อันเป็นไป กับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมทำความปรุงแต่งทางวาจาอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมทำความปรุงแต่งทางใจ อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ครั้นเขาทำความปรุงแต่งทั้งสามดังนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลก อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้างผัสสะทั้งหลายที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้างย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้างถูกต้องแล้วย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนบ้าง อันเวทนาที่เป็นสุขและทุกข์เจือกัน ดังเช่นพวกมนุษย์พวกเทพบางพวกพวกวินิบาตบางพวก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาว ภิกษุทั้งหลาย กรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวาจา ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล กรรมสี่อย่างที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้รู้ทั่วกัน สาธุ